บริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ LUX planet จำกัดให้บริการยื่นเอกสารขอนำเข้าแรงงานต่างด้าวแทนนายจ้างทั้งสัญชาติเมียนมา ลาว กัมพูชา และเวียดนาม โดยผ่านการนำเข้าระบบ MOU จากประเทศต้นทาง ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง นายจ้างยื่นคำร้องขอนำเข้าแรงงานต่างด้าวที่จัดหางาน สอง ประเทศต้นทางทำการออกบัญชีรายชื่อ name list ตามคำร้อง สาม นายจ้างขอใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าวที่จัดหางาน สี่ สถานทูตไทยประจำประเทศต้นทาง ตรวจลงตราวีซ่าให้แรงงานต่างด้าว ยกเว้นสัญชาติเมียนมา ตรวจลงตราวีซ่าณด่านตรวจคนเข้าเมือง ห้า แรงงานต่างด้าวรับการตรวจโรคก่อนเข้าประเทศ หก แรงงานต่างด้าวเข้าศูนย์อบรมกับจัดหางานและรับบัตร e-work permit จากนั้นนายจ้างและแรงงานต่างด้าวต้องแจ้งการจ้างงานและแจ้งเข้าทำงานแก่จัดหางานภายใน สิบห้า วัน เท่านี้แรงงานต่างด้าวก็พร้อมเข้าทำงานใน ยี่สิบห้า ประเภทกิจการที่กรมการจัดหางานประกาศไว้ โดยทุกขั้นตอนใช้เวลาเพียง หกสิบ วัน ปัญหาแรงงานต่างด้าวไม่ยากอย่างที่คิด ถ้ามอบให้เราคิดแทนคุณ สนใจปรึกษาหรือใช้บริการจัดหาแรงงานต่างด้าว โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง สอง สอง หรือ ศูนย์ สอง สี่ สอง ศูนย์ ห้า เก้า สอง สอง ครับ